สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเรียนกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญอีกครั้งนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การเรียงลำดับจำนวน หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ นะคะ เราไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ให้นักเรียน วงกลม รอบตัวเลข แสดงจำนวนที่มากที่สุด เราไปดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าตัวเลขตัวไหนมีค่ามากที่สุด นักเรียนได้แล้วใช่ไหมคะ คือตัวเลขอะไรคะ เลขสามนะคะ ถ้านักเรียนได้แล้วเราไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้ สี่ เจ็ด แปด ห้า นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตัวเลขไหนมีค่ามากที่สุด นักเรียนได้แล้วใช่ไหมคะ คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขแปดค่ะ ให้นักเรียนวงกลมรอบตัวเลข แปดนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ทำได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำได้แล้วเราไปข้อต่อไปเลยค่ะ เรามาเริ่มข้อที่สองกันเลยนะคะ ฟังคำสั่งนะคะ ให้นักเรียน วงกลมรอบตัวเลข แสดงจำนวนที่น้อยที่สุด ข้อที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ แปด หก เก้า เจ็ด นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า ตัวเลขไหนมีค่าน้อยที่สุด นักเรียนเจอแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วให้นักเรียนวงกลม ตัวเลขเลยค่ะ คือหมายเลขอะไรคะ เลขหก นะคะ ต่อไปข้อที่สองเลยค่ะ ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้ หก สาม ห้า สอง นักเรียนเปรียบเทียบดูนะคะว่า ตัวเลขไหนมีค่าน้อยที่สุด เจอหรือยังคะ คือเลขอะไรคะ นักเรียนเจอแล้วนักเรียนวงกลมล้อมตัวเลขเลยนะคะ คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขสองใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ เรามาเรียนข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สาม ให้นักเรียน เรียงลำดับ จำนวนจาก น้อยไปมาก ค่ะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดให้ หนึ่ง ศูนย์ สอง เราจะเริ่มเรียงลำดับ ตั้งแต่ตัวเลขไหนก่อนคะ อ่า เรามาเริ่มเลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้เราไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสอง โจทย์กำหนดให้ เจ็ด สาม หก นักเรียนจะเริ่ม จากตัวไหนก่อนคะ เริ่มจาก สาม หก เจ็ด นักเรียนลองทำดูนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สาม โจทย์กำหนดให้ แปด สิบ หก เก้า ค่ะ เราจะเริ่ม จากตัวไหนคะที่มีค่าน้อยที่สุด ตัวแรกคือเลขอะไรคะ ตัวแรกคือเลขหก ต่อไปค่ะ แปด เก้า สิบ นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้นักเรียนลองทำดูนะคะ ค่ะ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดให้ ห้า สี่ หก เรามาดูนะคะ ว่าตัวไหนมีค่ามากที่สุด อ่า เรามาเริ่มเลยค่ะ เริ่มจาก หก ห้า สี่ นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้าได้เราไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้นะคะ ศูนย์ สาม สอง เรามาดูนะคะว่า ตัวเลขไหนมีค่ามากที่สุด นักเรียนช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ ตัวที่หนึ่งคือหมายเลขอะไรคะ สาม ต่อไปค่ะ สอง ต่อไปค่ะ ศูนย์ นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนทำได้นักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้ ห้า สี่ สิบ เจ็ด นักเรียนมาดูพร้อมกับคุณครูเลยค่ะว่า ตัวเลขตัวไหนที่มีค่ามากที่สุด อ่า เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากหมายเลขอะไรคะ หมายเลขสิบ นะคะ สิบ ต่อไปค่ะ เจ็ด ต่อไปค่ะ ห้า ต่อไปค่ะ สี่ นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ